ก็คงจะมีคำถามตามมานะครับว่าพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ แล้วฝ่ายความมั่นคงจะมีวิธีในการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนของภาคอีสานยังไง คุณยุทธนาอินตะสอนลงพื้นที่จุดเสี่ยงไปสำรวจเส้นทาง แล้วก็มีโอกาสได้ไปติดตามปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่มาครับ
ยาบ้ากว่า สาม ล้านเม็ดล็อตนี้ตรวจยึดได้ขณะลำเลียงข้ามแม่น้ำเหือง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา
นะครับ อันนี้นะครับ
ห่างกันไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ยาบ้าอีกหนึ่งแสนเม็ดก็ถูกสกัดจับขณะตั้งด่านสกัดบริเวณถนนเลียบแม่น้ำเหือง ซึ่งไม่ไกลจากจุดเดิม นี่คือพฤติกรรมซ้ำๆของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ที่พยายามลักลอบนำเข้าประเทศโดยใช้แม่น้ำเหืองเป็นทางผ่าน แม่น้ำเหืองมีความกว้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร บางจุดในช่วงน้ำแหลงสามารถเดินข้ามได้ และฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็มีถนนเลียบลำน้ำเช่นกัน ทำให้ตลอดลำน้ำระยะทางกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทุกช่องทางธรรมชาติขบวนการค้ายาเสพติดสามารถขนย้ายข้ามฝั่งได้ทันที ทั้งการเดินเท้าหรือการขนลงเรือในช่วงกลางคืน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในในประเทศเราแล้วก็ อาจจะไปประเทศที่สามต่อก็อันนี้เราก็ ก็ต้องเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังเพราะว่า ยาเสพติดเนี่ยมันเข้ามาทะลักเข้ามาเรื่อยๆครับ ทุกวันก็หลักแสนก็เป็นเรื่องปกตินะปกติในในพื้นที่ตามแนวชายแดนของของเราณปัจจุบันนะครับ โดยก็ต้องเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังจุดเสี่ยงจุดเพ่งเล็งของเราแล้วก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในที่แล้วก็ประสานงานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือเป็นเป็นเป็นอย่างดีครับ
แม่น้ำโขงตั้งแต่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย จนถึงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ความยาวกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ก็เป็นอีกหนึ่งแม่น้ำสายสำคัญที่กระบวนการค้ายาเสพติดใช้เป็นทางผ่าน และยังเป็นด่านแรกก่อนเข้าประเทศ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง หรือนรข.ก็มีบทบาทสำคัญ ทั้งการลาดตระเวนทางน้ำทางบก การเฝ้าระวังจุดเสี่ยง หาข่าวหรือการซุ่มสกัด ที่ผ่านมาทั้ง สิบสอง สถานีเรือสามารถตรวจยึดยาบ้า ตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลายล้านเม็ด
เมื่อ มีการจับยาเสพติดได้ครั้งละปริมาณมากๆเนี่ย ขบวนการเนี่ยก็จะต้องมีการในในภาษาของ พวกเราเนี่ยก็คือ ขบวนการเนี่ยก็จะมีการซ่อม ซ่อมงานก็ก็จะต้องมีการนำส่งในปริมาณที่เพิ่มขึ้นขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับเป็นเท่าสองเท่า เช่นสมมุติว่ามีการจับยาสองล้านเม็ดก็อาจจะมีการเพิ่มในครั้งต่อๆไปของขบวนการเนี่ยเพิ่มขึ้นในการขนขนยาเสพติดเนี่ยเป็นสี่ล้านเม็ดอันนี้ก็คือเราก็เฝ้าติดตามการด้านการข่าวอยู่ตลอดเวลาครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็น
สอดคล้องกับข้อมูลของหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือนบยสสองสี่ที่ระบุว่า ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน สามารถตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านเม็ด และการลำเลียงเข้าพื้นที่ชั้นในก็ใช้วิธีการแยบยลมากขึ้น
เข้มงวดกวดขันและก็รัดกุมมากขึ้น อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางฝ่ายผู้ที่จะลักลอบนำเข้านะครับก็พยายามที่จะ ให้ มีปริมาณในการเข้าไปจำหน่ายเนี่ยให้คงเดิมนะครับจึงมีการเพิ่มปริมาณมากขึ้น และก็มีการดำเนินการ ในการลำเลียง ตามแนวชายแดนมีความถี่มากขึ้นครับ
ผลการปฏิบัติงานในรอบ สอง เดือนของนบยสสองสี่ ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด ยี่สิบห้า อำเภอ ปิดล้อมตรวจค้นกว่า สองร้อย ครั้ง จับกุมผู้ต้องหาได้ สามร้อยยี่สิบสี่ คน ยึดยาบ้ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านเม็ด ไอซ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม และเฮโรอีนอีก เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม พร้อมขยายผลยึดทรัพย์ผู้ที่อยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดอีก สิบหก คน ยุทธนาอินทศร Thai PBS รายงาน